สวัสดีสมาชิกแฟนบัตรมวยทั่วประเทศนะครับช่องวิเคราะห์มวยไทยนำแฟนบัตรมวยมาพบกับการคาดการณ์ความน่าจะเป็นวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่ 28 มกราคม 2567 ครับ ก็นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับมวยรอบปูนเสือก็งดทำการแข่งขันไป1สัปดาห์เพราะว่าจบ นัดที่2ของแต่ละสายแล้วนะครับรอแข่งนัด3อีกทีนะครับสัปดาห์นี้ก็แต่โปรแกรมสัปดาห์นี้ก็ยังน่าดูนะครับคู่แรกกับคู่2เป็นการหาผู้ชนะเพื่อไปชิงแชมป์นะครับชิงเข็มขัดรุ่น102ปอนด์ของ เวทีมวยช่อง7สีครับคู่แรกนะครับไปเริ่มก่อนจะไปดูกันนะครับฝากแฟนมวยสำหรับสายลุ้นสายเชียร์นะครับหาที่เล่นหาที่ลุ้นหาที่เชียร์ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับมวยพักยก24ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัตินะครับเล่นง่ายเล่นได้ทุกที่อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ต้องมวยพักยก24นะครับ เรทราคาส่งตรงมาจากสนามให้แฟนมวยได้ลุ้นได้เชียร์ได้ออกตัวลงทุนกันบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยทุกมวยพักยก24สนใจอยากเป็นสมาชิกก็ add ไลน์ไปที่ @pk24 นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ @pk24 ครับมวยพักยก24ไปดูที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดพิกัด102ปอนด์นะครับผู้ชนะจะได้ไปยืนรอชิงเข็มขัด102ปอนด์เวทีมวยช่อง7สีระหว่างเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยเจอกับเพชรบัญชาปอมงคลอินครับ เพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยมวยบุรีรัมย์ซ้อมที่ค่ายมวยนพเดชมวยไทยยิม16ปี160เซนติเมตรเป็นมวยสูงยาวเข่าแหลมเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงวงในคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวชวนทะเลาะนะครับปลายแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊สู้หัวใจเกินร้อย ล่าสุดสะดุดแพ้กับธนูเงินเกียรติชัชนันที่ช่อง7สีเมื่อวันที่ 22 ตุลาคม 2566 ครับต่อยไว้101ปอนด์ก่อนนั้นชนะคะแนนฮาดิส สจิตสนองชาติที่ราชดำเนินครับ 3 กันยายน 2566 100 ปอนด์ส่วนเพชรบัญชาปอมงคลอินครับ 16 ปี 164 เซนติเมตรมวยบุรีรัมย์เหมือนกันซ้อมปอมงคลอินเป็นมวยเข่าเปิดเกมเดินสัตว์แข้งขวาคอล็อกลัดตีเหนียว แข็งแกร่งแข็งแรงปลายมีฮึดล่าสุดนะครับแพ้คะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่ช่อง7สีเอาไว้เมื่อวันที่ 10 กันยายน 2566 ต่อยไว้103 ปอนด์คู่นี้นะครับรุ่นใหม่ไฟแรง กระดูกประสบการณ์ใกล้เคียงกันหุ่นคู่ขี้สูสี ผมชอบที่เพชรเดลิสนพเดชมวยไทยนะครับหลากหลายกว่านะครับหลากหลายกว่าอาวุธหนักแรงกว่าจะชนะเพชรบัญชาปอมงคลอินครับ ต่อกันที่คู่ที่2ของการถ่ายทอดสดพิกัด102ปอนด์คู่นี้นะครับก็หาผู้ชนะไปเจอกันกับผู้ชนะ คู่แรกนะครับแล้วก็เอาไปชิงเข็มขัดแชมป์102ปอนด์ช่อง7สีกัน เป็นการเจอกันระหว่างมนพระรามศิษย์เพชรฉลูกันเจอกับจิรวัฒน์สราชภูมิพิกัดกันที่102ปอนด์มนพระรามนะครับ มวยกะเหรี่ยงนะครับมวยชาวเขานะครับ จากราชบุรีอายุ 16 ปี 262 เซนติเมตรซ้อมค่ายมวยศิษย์เพชรฉลูกันราชบุรีนะครับเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธ มีทุกลูกนะครับ เตะซ้ายต่อยซ้ายแรงวงในล็อกรัดตีเหนียวมีหมัดมีศอกเสริมหัวใจเกินร้อยนะครับ ฟอร์มสดฟอร์มแรงล่าสุดชนะคะแนนศิลาชัยดาบชาญกองปราบนะครับที่ราชดำเนิน เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม 2566 นะครับวันนั้นปล่อยน้ำหนักต่อย 110 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 3 เพชรเมืองเสือปอมงคลอินในศึกมวยดีวิถีไทย 28 ตุลาคม 2566 ต่อยไว้ 100 ปอนด์ ส่วนคู่ชกจิรวัฒน์สราชภูมินะครับมวยสุรินทร์ซ้อมที่ค่ายมวยสราชภูมิ 16 ปี 160 เซนติเมตรเป็นมวยขวาเข่าในล็อกลัดตีเหนียวนะครับ บูดุดันไปแข็งแกร่งแข็งแรงแต่นะครับแต่ว่าเมื่อไฟล่าสุดที่มาต่อยช่องเจ็ดสีกับไฮยีน่าโออุดรหลังจากหายไปพักหนึ่งนะครับเจ้าตัวกลับมาเป็นมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเดินได้ถอยเป็นหลากหลายแล้วก็ฟอร์มนะครับรู้สึกว่าหลังการชกนะครับก็ได้รับการชื่นชมจากแฟนมวย ทั่วประเทศนะครับล่าสุดก็ชนะคะแนนไฮยีน่าโออุดรที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2566 วันนั้นต่อยไว้ 43 กิโลครับคู่นี้นะครับคู่ขี้สูสีมนพระรามนะครับกำลังสด 7-8 ไฟยังไม่แพ้ใครได้เปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับส่วนจิรวัฒน์หลากหลายเก๋าเกมกระดูกดีกว่าผมชอบที่จิรวัฒน์สราชภูมินะครับผมชอบที่จิรวัฒน์สราชภูมิชอบตรงกระดูกประสบการณ์นะครับจะชนะมนพระรามศิษย์เพชรฉลูกัน คู่3รองคู่เอกป่อนมังกรบูมเด็กเซียนเข้ามาเข้าเวรแทนนะครับมาเข้าเวรแทนวันชัยน้อยสิงห์ปาปกน้อยเจนกับเพชรน้องเนยนกเขากม11ไอ้เจ้ามังกรนะครับมวยสุรินทร์23 ปี 165 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยเบิ้มฟูดินลงมาทำน้ำหนักที่บูมเด็กเซียนนนทบุรีเป็นมวยฝีมือครบเครื่องเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับฟันศอกคม หลักเหลี่ยมฝีมือดี บูสู้หัวใจเกินร้อยนะครับแต่ล่าสุดนะครับฟอร์มสะดุดไปแพ้กับไม้สังคำสอยิ่งเจริญการช่างในศึกวันลุมพินีเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2566 ต่อยไว้ 118 ปอนด์คู่ชกเพชรน้องเนยนกเขากม 11 มวยในรายการจากบุรีรัมย์ครับ 22 ปี 167 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยลูกมะขามหวานเป็นมวยเข่าแต่อาวุธมีทุกลูกครบเครื่องนะครับมีทั้งนอกมีทั้งในเตะต่อยแรงนะครับขวางดันแทงดีมีหมัดมีศอกเสริมเคยแพ้มานะครับล่าสุดก็แพ้คะแนนให้กับเพชรสยามจอพิทยากีฬาสยามในศึกเกียรติเพชรสัญจร 13 ธันวาคม 2566 ต่อยไว้ 118 ปอนด์คู่นี้นะครับชี้ชัดฟันธงไปที่มังกรบูมเด็กเซียนนะครับต่อยเวทใหญ่เท่ากับว่าปล่อยต่อยไม่ต้องอดข้าวอดน้ำนะครับเคยชนะมาด้วยน่าจะเป็นฝ่ายชนะเพชรน้องเนยนกเขากม 11 นะครับ รุ่งแสงตะวันสพระราชเจนกับไมเคิลชวัตบางเทามวยไทยหรือว่าเจ้าไมเคิลเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับพิกัด137 ปอนด์รุ่งแสงตะวันสพาราชมวยเก๋าเกมกระดูกประสบการณ์สูงจากบุรีรัมย์30 ปี 174 เซนติเมตรซ้อมให้มวยสพาราชเป็นมวยซ้ายนะครับประเภทจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่อง นอกได้ในดีเตะหนักต่อยแรงนะครับวงในล็อกตีเหนียวมีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดก็ ชนะคะแนนหยกพลันชัยมาแบบสวยงามที่ช่อง7สี 24 ธันวาคม 2566 ต่อยไว้ 138 ปอนด์ส่วนไมเคิลชวัตนะครับนักมวยชาวไซปรัสอายุ 24 ปีสูง 178 เซนติเมตรนะครับเป็นนักมวยรูปร่างสูงใหญ่ยาวนะครับมาต่อยที่เมืองไทยใช้ชีวิตที่เมืองไทย น่าจะหลายปีแล้วนะครับร่วม 10 ปีเป็นประเภทบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินสาดแข้งต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกบู๊สู้หัวใจเกินร้อยฟอร์มครั้งหลังนะครับที่พอจะหาได้ที่พอจะหาค้นหาได้ก็ชนะน็อกยก3ตะวันศึกสิทธิ์อบุญชอบที่ราชดำเนิน 22 มีนาคม 62 นะครับ มุมมองผมคู่นี้นะครับชอบไปที่รุ่งแสงตะวันสภาราชนะครับหลากหลายฝีมือดีกว่ารูปร่างอาจจะเสียเปรียบหน่อยแต่ดีกว่าจะชนะไมเคิลชวัตบางเทามวยไทย MMA ครับ2ตัวชอบนะครับ2ตัวชอบประจำสัปดาห์นี้ผมฝากไว้ที่นะครับผมฝากไว้ที่จีรวัฒน์สราชภูมิ1ตัวรุ่งแสงตะวันสภราชอีก1ตัวขอบคุณแฟนมวยที่รับฟังรับชมนะครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ